อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจจากพีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายการ Caraudio Review นะครับ และผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นตัว ทวิตเตอร์นะครับ ทวิตเตอร์แหลมลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า ดี วี หนึ่งเก้าเก้า ที นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูผลิตภัณฑ์ข้างในกันนะครับ แกะกล่องผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ เราก็จะมาเจอกับของ passive นะครับ ซึ่งเป็นของแยกเสียงนะครับ แยกเสียงกลางมาให้เป็นเสียงแหลมอย่างเดียวนะครับ จะให้เสียงที่ใสนะครับ สำหรับตัวทวิตเตอร์นะครับ ก็ การออกแบบมานะครับ จะออกแบบมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นสีสีทองครับ การออกแบบดีไซน์ก็ออกแบบมาสวยงามนะครับ สามารถตั้งบนคอนโซลรถแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ ไม่ต้องง้อหูช้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่กับหูช้าง เราสามารถตั้งบนคอนโซลรถได้เลยนะครับ ตัวนี้กำลังขับของมันก็จะอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอส นะครับ ซึ่งถือเป็นกำลังขับที่สูงมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะให้เสียงที่ใสมากเลยนะครับ เพื่อเพิ่มเติมแนวเสียงของเรานะครับ ให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่พีวันสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ แปด เก้า สาม หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ